นอกจากลุงโมริโคโกโร่ที่โคนันนั้นมักใช้เสียงในการไขคดีอยู่บ่อยๆ หรือจะเป็นด็อกเตอร์อากาสะที่เขามักยืมเสียงมาไขคดี แต่อีกคนที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ นั่นก็คือโซโนโกะที่เจ้าตัวนั้นโดนโคนันยืมเสียงมาใช้ไขคดี จนได้รับฉายาว่าราชินีแห่งการสืบสวนเลยทีเดียว วันนี้ SAITAME ได้ทำการรวบรวมคดีที่โคนันนั้นใช้โซโนโกะในการคลี่คลายคดี ว่าแต่ว่าจะมีคดีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันได้เลย SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ คดีที่ 1 ซึ่งถือว่าเป็นคดีแรกที่โคนันนั้นใช้โซโนโกะในการไขคดี อยู่ในโคนันปีที่ 1 ตอนที่ 19 คดีฆาตกรรมเจ้าสาวเดือนมิถุนาซึ่งตอนนี้นั้นเป็นตอนที่ลัน โคนันและโซโนโกะไปร่วมงานแต่งของครูในสมัยมัธยมต้น ซึ่งในระหว่างงานนั้นเองก็มีคนลอบวางยาครูคนนั้น จนทำให้โคนันต้องใช้โซโนโกะในการไขคดี คดีที่ 2 อยู่ในโคนันปีที่ 1 ตอนที่ 35 ถึงตอนที่ 36 คดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อนหนึ่งในคดีฆาตกรรมสุดหลอนที่คราวนี้นั้นโซโนโกะพาลันและโคนันไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศของตนเองจนได้เจอเข้ากับคดีฆาตกรรม และโคนันนั้นตั้งใจจะใช้ลันในการไขคดีครั้งนี้ แต่ดันยิงเข็มยาสลบพลาดไปโดนใส่โซโนโกะจึงจำเป็นต้องใช้โซโนโกะในการคลี่คลายคดี แถมในตอนท้ายนั้นโซโนโกะยังภูมิใจกับความสามารถที่ตนเองนั้นยังจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำถึงกับมาคุยโวกับลันว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปมันคือยุคของนักสืบสาวโซโนโกะซะแล้ว ต่อมาในโคนันปีที่ 2 ตอนที่ 74 คดีฆาตกรรม บ้านพักตากอากาศแฝด3ที่ในตอนนี้โคนันลันและโซโนโกะแต่ไปบ้านพักตากอากาศริมทะเลของโซโนโกะอีกแล้ว และในคืนนั้นเองบ้านข้างๆก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้น ซึ่งคราวนี้นั้นโคนันตั้งใจจะให้โซโนโกะช่วยคลี่คลายคดีอีกตามเคย แต่ก็ถูกลันที่เห็นโคนันนั้นเล็งเข็มยาสลบไปใส่โซโนโกะถามดักเอาไว้ก่อน แต่แล้วในที่สุดโคนันก็สามารถแอบยิงเข็มยาสลบใส่โซโนโกะเลยคลี่คลายคดีจนสำเร็จได้อีกครั้งนั่นเอง ต่อมาในโคนันปีที่ 2 ตอนที่ 82 คดีฆาตกรรม โจรปล้นธนาคาร ซึ่งในตอนนี้นั้นโคนันลันและโซโนโกะอีกแล้วได้ไปเที่ยวเล่นวันหยุดกัน แต่ลันก็นึกขึ้นได้ว่ามีเช็คเงินสดของลุงโมริที่ต้องไปขึ้นเงินที่ธนาคารทั้ง 3 คนจึงได้ไปที่ธนาคาร และเกิดคดีปล้นธนาคารขึ้น โคนันจึงต้องใช้โซโนโกะในการไขคดีอีกครั้ง ต่อมาในโคนันปีที่ 4 ตอนที่ 142 ถึงตอนที่ 144 คดีฆาตกรรมคนรักมายากล ซึ่งในตอนนี้นั้นลันและโซโนโกะได้ไปที่บ้านพักตากอากาศแห่งหนึ่งที่มีงานรวมตัวกันของชมรมคนรักมายากล แต่แล้วก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นทำให้โคนันที่ป่วยอยู่นั้นต้องรีบกลับมาที่บ้านพักตากอากาศแห่งนี้ และใช้โซโนโกะในการไขคดีฆาตกรรมนั่นเอง และในตอนนี้ก็ยังมีจอมโจรคิดปรากฏตัวออกมาอีกด้วย ต่อมาในโคนันปีที่ 4 ตอนที่ 153 การดูดาวที่น่าสงสัย ซึ่งในตอนนี้นั้นโคนันลันและโซโนโกะได้ไปดูดาวที่จังหวัดนางาโนะแต่แล้วก็ไม่พบเข้ากับคดีฆาตกรรม ซึ่งโคนันนั้นก็ได้ใช้โซโนโกะในการไขคดีอีกเช่นเคย ต่อมาในโคนันปีที่ 5 ตอนที่ 245 ถึงตอนที่ 246 กับดักเกมต่อสู้ ที่ในตอนนี้นั้นโคนัน ลัน และโซโนโกะได้ไปเที่ยวเล่นที่ game center และก็ได้พบเข้ากับอาจารย์โจดี้ก่อนที่จะเกิดคดีฆาตกรรมขึ้น โดยชายที่เล่นเกมอยู่นั้นจู่ๆก็เสียชีวิตทำให้โคนันต้องใช้โซโนโกะในการไขคดีอีกเช่นเคย ต่อมาในโคนันปีที่ 6 ตอนที่ 247 ถึงตอนที่ 248 คดีฆาตกรรมในห้องเครื่องปั้นที่ในตอนนี้นั้นโซโนโกะที่เรียนทำเครื่องปั้นดินเผาอยู่ก็ได้พาลันเข้าไปร่วมคลาสเรียนของเขาด้วยก่อนที่จะเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นและโคนันก็ใช้ปืนยิงเข็มยาสลบยิงใส่โซโนโกะเพื่อไขคดีในครั้งนี้อีกตามเคยและต่อมาในโคนันปีที่ 8 ตอนที่ 367 ถึงตอนที่ 368 เจ้าสาวแห่งฮุสเทนบอสซึ่งในตอนนี้นั้นโซโนโกะได้พาลันและโคนันไปร่วมงานแต่งงานงานหนึ่งแต่จู่ๆแหวนที่จะใช้ในการแต่งงานก็หายไปทำให้โคนันต้องใช้โซโนโกะในการคลี่คลายคดีอีกครั้งต่อมาในโคนันปีที่ 8 ตอนที่ 382 ถึงตอนที่ 383 โศกนาฏกรรมของการแข่งตกปลาที่ในตอนนี้นั้นพวกโคนันได้เข้าร่วมการแข่งตกปลาของบริษัทซึซึกิในวันแรกที่พวกเขาตกปลานั้นพวกเขากลับตกปลาไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวแต่พอเข้าสู่วันที่ 2กลับมีเหตุฆาตกรรมอำพรางที่ทำให้เหมือนเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้โคนันต้องใช้โซโนโกะในการไขคดีอีกครั้งต่อมาในโคนันปีที่ 8 ตอนที่ 392 ถึงตอนที่ 393 เรื่องอาถรรพ์ของโรงเรียนเทตันที่ในตอนนี้นั้นมีข่าวลือว่ามีผีอยู่ในโรงเรียนเทตันซึ่งลันนั้นก็เป็นตุเป็นตะว่านั่นจะไม่ใช่ข่าวลือแน่ๆจึงได้ชวนโคนันมาร่วมพิสูจน์ให้รู้กันไปเลยว่านั่นเป็นเพียงแค่กลอุบายของใครหรือเป็นการสร้างข่าวลือให้สะพัดในโรงเรียนเฉยๆโดยในตอนนี้โคนันก็ใช้โซโนโกะในการไขคดีอีกแล้วต่อมาในโคนันปีที่ 8 ตอนที่ 399 บ้านขนมของแม่มดที่ในตอนนี้ลันโซโนโกะและโคนันได้ไปกินเค้กที่ร้านขนมแห่งหนึ่งโดยโคนันนั้นอยากลองทำเค้กกับเขาดูบ้างแต่ไม่ทันไรก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นโดยที่คนร้ายนั้นคิดว่าตัวเองซ่อนอาวุธได้อย่างมิดชิดดีแล้วแต่ก็ไม่พลาดสายตาของโคนันซึ่งโคนันนั้นก็ได้ใช้โซโนโกะในการไขคดีนี้อีกครั้งต่อมาในโคนันปีที่ 11 ตอนที่ 554 ถึงตอนที่ 555 มุมอับในร้านคาราโอเกะที่ในตอนนี้นั้นฮอนโดเอซึเกะได้กลับมาเรียนอีกครั้งโซโนโกะจึงได้ชวนเขาไปร้องคาราโอเกะเพื่อฉลองให้กับการกลับมาของเอซึเกะโดยในตอนนี้พวกเขาก็ถูกคนต้องสงสัยสะกดรอยตามไปที่ร้านคาราโอเกะก่อนที่คนคนนั้นจะถูกฆาตกรรมทำให้โคนันต้องใช้โซโนโกะในการไขคดีอีกแล้วและต่อมาในโคนันปีที่ 13 ตอนที่ 653 ปีศาจที่ซ่อนอยู่ในคอร์ตเทนนิสที่ในตอนนี้นั้นโซโนโกะได้ไปเล่นเทนนิสกับโค้ชหนุ่มรูปหล่อแต่ปรากฏว่าจู่ๆโค้ชคนนั้นก็โดนวางยาพิษกลางสนามแข่งทำให้โซโนโกะถูกสงสัยว่าเป็นคนร้ายซึ่งแน่นอนว่าโซโนโกะนั้นจะต้องเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วและเธอได้ถูกปักปำนั่นจึงเป็นเหตุให้โคนันนั้นต้องใช้โซโนโกะในการไขคดีเพื่อแก้ต่างให้ตัวเองนั่นเองต่อมาในโคนันปีที่ 18 ตอนที่ 910 ปริศนาเข็มขัดสายดำที่หายไปที่ในตอนนี้นั้นโซโนโกะได้ชวนโคนันให้มาดูคุณเคียวโกคุฝึกซ้อมคาราเต้ให้กับเด็กๆแต่จู่ๆสายดำของสำนักก็ถูกขโมยไปโดยผู้ต้องสงสัยนั้นกลับกลายเป็นเคียวโกคุมาโกโตะซะเองคดีนี้จะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงกันนะและสุดท้ายในโคนันปีที่ 19 ตอนที่ 970 นักสืบสาวม.ปลายซึซึกิโซโนโกะซึ่งในตอนนี้นั้นเป็นตอนที่โซโนโกะคลี่คลายคดีได้เองโดยไม่ต้องใช้เข็มยาสลบของโคนันแถมเธอนั้นยังออกไปหาสถานที่ซ่อนศพเจอด้วยตัวของเธอเองนอกจากนี้เธอยังโดนคนร้ายในคดีทำร้ายจนแทบเอาชีวิตไม่รอดอีกด้วยก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเรื่องราวของการไขคดีที่ใช้ซึซึกิโซโนโกะในการไขคดีขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ